เดียว
อยากดูแลอย่างดี ก่อนได้เลยเราสบายค่ะ
พี่บัวคือรอแต่ไม้ที่กับตันขอบคุณครับรออยู่สมือครับ เดี๋ยวดูคนต่างดูอะไรคนต่างมัน
คนหล่อดูคนหล่อ
น่าดูตรงไหนโอ้
พี่บัวเดี๋ยวเดี๋ยวคาสึจะแวะมาหา
ใคร
กรรมการกินเนสไหว้ครูมวยไทยอ่ะกรรมการกินเนสโบที่เขาให้ไหว้ครูมวยไทยไง เขา
อ๋อ
เขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาบอกแวะมาหาพี่บัว
อ๋อเหรอโอเคโอเค เทนนิส ไม่ มาเที่ยวญี่ปุ่นครับมาเที่ยวญี่ปุ่น
あと、えっと、チーズパイ
寿司と
と、唐揚げ
唐揚げ。
美味しい。
โอ้โห โอ้ยถึงขนาดนั้นพี่ พี่ เทพาอะไร เทพอ สารวัตรทหารเรือครับ ไม่ขนาดนั้น สวัสดีครับมาญี่ปุ่นครับตอนนี้มาญี่ปุ่นพอดีมางานครับ ผมเป็นอดีตสารวัตรทหาร เรือติดตามผลงานที่ มานานครับที่ก็เหมือนผู้บังคับบัญชาผมแต่ผมคนนั้น ครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
そうだ。そうだ。
คุณตา
あ、ありがとうございます。
จะโดยจะโดยครับมันจะโดย ขึ้นเขาแรกครับ
あと、ちょっとごキロ。
มีผู้บ่าวมาเลี้ยงครับ ขอเสื้อขาว ผมอยากเห็นพวกเขาต่อยเดี๋ยวสักครู่ครับได้ต่อยแน่นอน เดี๋ยวกินเมาๆก่อนต่อยคนข้างๆนี่แหละ
牛タン韓国行く。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เมาๆกว่านี้นิดหนึ่งจะใส่คนข้างๆเนี่ย แต่มากินดินนมว่ะ เดี๋ยวให้เมาก่อนเดี๋ยวให้เมาก่อน กินอะไรเมาๆใส่คนข้างๆนี่แหละ ร่างกายต้องการปะทะตอนนี้
よねん何年にねんさんねん
ชื่อสดเลยแต่มีสาวเลย
タクシーは。タクシーは行くんでしょ。
พามาผู้สาวครับ ผู้สาวพามาเลี้ยง สาวน้ำแห้ง
いつ決めたんそれは。
โอ้ โห
大学入る時にはもう決めてた。タクシーまで行こう。
食べた。
อะไรปลานี่ ที่นี่คุยกับพี่ปลาปลานี่สวัสดีครับพี่ปลา
สวัสดีครับพี่ปลา
เออพี่ปลานี่
ลามี
ยังฮักเจ้าเสมอนะเจ๊เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปลานี่ปลานี่พี่ปลาพี่ปลา พี่ปลาสวัสดีพี่ปลา
สวัสดีพี่ปลา
พี่ปลาคิดถึงไหม
พี่ปลา
เออ
魚以上何ある？
魚は
ก่อนวันดี
魚以上は
สื่อส่งปลาแซวมาฝากที่ไหนคนอยู่ญี่ปุ่น
あと
これの今塩だったけど、タレと生あります。
บาท โอ้หา เขามีชูชีชูชีอยู่นี่เขามีชูชี เออ
じゃあもうちょい頼んでもいいか。これは
เออเอามาเลย
フグのあのあれ
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นประมาณสิบ
はい
สิบกว่าองศาครับเย็นมาก
はい。さっきのやつとは違う。
あ、これですか。
ちょっと注文。
ตายสงบสีชมพูเออตายซะตายกับเผาเอาไว้ทำไม ตายยังไงตายสงบวะ ตายสงบศพสวยเนี่ยเนาะ เออตายสงบแล้วก็ศพสวยด้วย
焼きフグの調味の、
โอ้
えっと、タレとガーリック
อืม
を一人前です。
一人前。
はい。
はい。
สั่งข้าวกัน
これ最後。
อยู่ญี่ปุ่นครับออนไลน์ตำนานตอนนี้ คุณสุดท้ายแล้วมั้ง
うん、ขายไป ขาย
ร้านตำนานปิดครับตอนนี้ร้านตำนานปิด วันที่สี่ถึงวันที่สิบเท่าไหร่ ปิดปรับปรุงชั่วคราวครับร้านตำนาน ตอนนี้ร้านตำนานปิดปรับปรุงเด้อไปเลยอยากไป มาเที่ยวญี่ปุ่นบ้างครับ ปิดตอนวันที่สิบสิบสิบเอ็ดสิบเออ สิบเอ็ดสิบสองร้านตำนานปิดครับตอนนี้ปิดปรับปรุงครับ ขออนุญาตแชร์แชร์ครับ ดูมวยครับตัวนี้ ดูมวยดูมวย สุรินทร์เหลารัตนบุรีสวัสดีครับมิตรนะฝนตกบนนอด ปีตินปีดินปีตินขอบคุณครับติดตามพี่บัวขาวเสมอสุรินทร์เหลาสุรินทร์เหลาครับ ยังไงอยากให้กำลังใจกันครับ รัตนบุรีครับสวัสดีครับ สบายดีบ่สบายดีครับ เสียงไม่ค่อยชัดเลยอ๋อมันอยู่ในห้องทึบกับตอนนี้อยู่ทางห้องใต้ดิน ก็เลยไม่ค่อยมีสัญญาณมาก เสียงไม่ค่อยดี ทนในเด้อทนฟังในเด้อครับไอ้
หมักปูมา
ครับครับผมพี่ดินสุดหล่อฮ่า ให้กำลังใจครับ เขาครับ
เอาไป
โอเคครับกิจกรรมวันนี้ก็ ชอบมาก มากดีเนาะ จะเป็นให้กำลังใจครับพี่ดินสุดหล่อครับ ชกคนไหนยังไม่ชกพี่ หนุ่มรถตู้
ไอ้เอาลูกค้าเที่ยวตรงนั้นไหม
พี่อูพี่อู อูรถตู้ครับ
ที่ภูเขา
แฟนคลับตัวยงครับ เร็วชกเร็วๆนี้เนี่ยเราติดตามนะ เอา ใกล้ๆกันเบิ้งผู้ใดจะรอกัน ใครรอบอก ตอบคำเดียว
ไปลองกัน
ใครรอกันบอก มันใกล้ๆกันไม่ใช่ได้หัวคอยบอก โอเค อืม
ไปลองกัน
ใครรอบอกแล้ว อย่ามาเทียบกัน ของแท้อยู่แล้ว
เที่ยงเราคือ แต่จะ นี่เป็นเป็นผู้เป็นตัวแทนเป็น
ชีเสียเองครับ ก็สวัสดีบ๊ายบายทุกคนครับที่ติดตามช่องของพวกเราและสไตล์ครับพอกันไหม
แต่ที่ผมพูดเรื่องที่ว่าที่ไปตัดลูกนี้ไม่แซวเออมีคนบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็จะ
สวัสดีครับพี่บัวขาวผม
แกมา รู้จักครอบครัวขาวแล้ว แกก็จะ ค่อย
ครับ
ใช่คือแค่ที่หลวงเลยนะครับ แล้วแกก็จะ
บัวขาวหล่อเข้มไว้หายแล้วหล่อแล้วเข้มด้วย
ที่อยากให้
เข้ม
おしぼり新しいのです。
กินข้าวแรกครับ ฮัลโหล มิสเตอร์ ลา
ไปที่วัดยานนาวา
เราคนละแบบคนแล้วเราใจ ไอ้สวยบัวขาวได้ความหล่อเว้ย เอฟซีครับโอเคครับพอกันไหม